พี่บอกโก้รู้หรือเปล่าว่าน้องช้างเนี่ยตกปลาเก่งมากเลยนะ วันนั้นเดี๋ยวน้องช้างตกปลาวาฬได้ตั้งสามตัวแน่ แต่มันมีปลาเก๋าติดมาด้วยนะ น้องช้างก็เลยท้าต่อยมันเลยเพราะว่ามันเก๋าไง โอ้เก่งจริงๆเลยนะน้องช้าง ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแม่กลับมาต่อกันที่หนังสั้นยอดนักซิ่งนะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบสี่ละพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับผมที่ยังติดตามหนังสั้นเรื่องนี้อยู่ มาเดี๋ยวจ้างวันนี้ครับผมน้องๆดู โอ้โหไอ้ช้างเอ็งไปทำอะไรตรงนั้นวะนะ มันมาตกปลาในสระว่ายน้ำอีกแล้วอะครับโอ้ พี่ละท้อว่ะโห รอบนี้มันชวนน้องโมโคพี่มาดูด้วยนะ เดี๋ยวจ้างวันนี้เนี่ยพี่จะเข้าไปทักทายน้องโมโคหน่อยนะครับผมแล้วก็ไอ้ต้าชิบะด้วยน้องๆดู โอ้โหมันจะมีชุดใหม่หรือเปล่าเนี่ยน่ารักเกินนะครับผม เออทุกคนแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้เต้าหมาชิบะของเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเล่นเลยครับผม พี่ก็ต้องขอให้น้องๆคนดูเนี่ยเป็นคนช่วยตั้งชื่อเล่นให้มันหน่อยนะครับผม ชื่อไหนได้รับการกดไลค์มากที่สุดเนี่ยพี่จะเอามาตั้งเป็นชื่อหมานะครับ
Okay.
พี่ว่าเราปล่อยให้สองคนเนี่ยเล่นตกปลาล่องหนกันไปก่อนดีกว่าครับผมเฮ้ย
Nope.
เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะครับผมไปดูสีรถแมคลาเรนใน อี พี ที่แล้วเว้ยที่พี่ให้น้องโหวตอะ น้องๆอยากรู้ไหมครับผมว่าสีที่ได้เลือกมาเป็นสีอะไรมา เดี๋ยวรีบวิ่งไปดูเลยครับผมนะ สีที่ได้รับการเลือกก็คือสี สีอะไร ปั้งเอาให้โอ้โหสีชมพูครับผมแม่ น้องๆดู ก็คือมีน้องๆหลายคนเลือกสีชมพูเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ช้างครับผมมันใส่ชุดสีชมพูไงเออรถมันก็ต้องสีชมพูเป็นธรรมดา พี่เพิ่มก็เลยจัดให้ครับผมนะน้องๆดูสวยสลวยสวยเก๋มานะผมพี่คิดว่าสาวๆก็น่าจะชอบนะครับผม ถ้าน้องชอบสีรถไอ้ช้างก็ชูกำปั้นขึ้นมาครับผมแล้วก็ชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยเออชกให้มันแตกไปเลยแล้วก็ไปขอแม่ซื้อใหม่ โดยวันนี้เนี่ยพี่ก็มีภารกิจอีกหนึ่งอย่างครับผมทุกคน ก็แบบว่าพี่มันรักคนดูนะอืม อี พี นี้น้องๆก็ขอกันมาอีกอะว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดให้ น้องๆก็คิดดูนะครับว่าพี่เพิ่มรักคนดูขนาดไหนอะขออะไรก็จัดให้ตลอดอะเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครยังไม่กดติดตามให้พี่กดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่กดพี่จะให้ช้างไปกระทืบ วันนี้ก็ขอขับมอไซค์ชิวๆหน่อยละกันนะครับผมไม่ได้ขับหลาย อี พี ละป้าน้องๆเราจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่กันครับผม เดี๋ยวน้องๆก็ต้องไปดูนะว่าพี่จะซื้อตัวอะไรเออ แหมนั่นนั่นนั่นยอดนักซิ่งกลับมาแล้วโอ้โหทุกคน ไม่ได้ขับหลาย อี พี มากครับผมนะคือแบบว่าอย่างสวยอะคันเนี่ย โอ้โหยกล้อเลยแล้วกันไปยกล้อ อืมยกขึ้นอยู่นะเนี่ยโอ้โหทุกคน ยกล้อนะผมแต่มันแบบว่าดูไม่ค่อยถนัดนะครับผม ไปต่อครับไปดงไฟแดงไม่แดกเฮ้ย แทรกเลยครับผมมุดมุดอือหือหือสายมุดสายมุดต้องมานะครับการขับมอไซค์
Nope.
ไปแล้วจ้าราพันเซล ใกล้ถึงแล้วผมทุกคน มันเราต้องเลี้ยวซอยหน้านี่นะ แวบพอไปไง ดูเทคนิคการเข้าโค้งเข้าโค้งครับผม เฮ้ยถึงแล้วจ้าร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับผมแม่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะ น้องๆรู้ไหมครับมีหลายคอมเมนต์เลยนะเว้ยว่าให้พี่อะซื้อไอ้ลิงไปเลี้ยงเองดูสภาพมันดิเนี่ยโอ้โห ถ้าพี่ซื้อไปพี่น่าจะโดนกระทืบตายอ่ะ โอเคครับผมทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมาซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นก็คือน้องเสือนั่นเองนะครับผม มีน้องหลายคนนะครับผมคอมเมนต์บอกว่าพี่เพิ่มซื้อไอ้เสือไปเลี้ยงดิ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็จะซื้อไอ้เสือไปเลี้ยงนะครับผม
Okay.
พาทุกคนกลับบ้านกันแม่ดูพี่เสือของเราดิครับน้องๆโอ้โหพี่เพิ่งรู้นะครับว่าเสือเนี่ยสามารถนั่งมอไซค์ได้ ปะ กลับไปหาไอ้ช้างดีกว่านะครับพี่คิดว่าไอ้ช้างน้องพี่เนี่ยน่าจะชอบเสือตัวนี้นะครับผมเออไปเลยจ้า แวบ เฮ้ยทำไมถนนมันโล่งจังวะทุกคน โอ้โหโล่งมาพี่เพิ่มก็บิดมันเลยดิ ไปเลยยาฮู โอ้ถนนโล่งเกินน้องๆโล่งเรากับว่าทั้งโลกใบนี้มีเราคนเดียว เออเอ้ย ข้างหน้ามีกลวย กลวยอะไรวะทุกคน <laughs> กลวยอะไรวะโอ้โหมีกลวยด้วยวะน้องๆอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะมีงานแข่ง start finish เฮ้ย โอ้น้องๆดูดิ คนเต็มเลยอะครับเขาปิดถนนทำอะไรวะเนี่ย
Wow.
โอ้ my god น้องๆดู รถแข่งฟอร์มูล่าวันครับผมเฮ้ย โอ้ น้องเสือรอพี่แป๊บ เดี๋ยวพี่ขอลงไปทัวร์งานนี้ก่อนนะครับ โอ้โห นี่มันรถแข่ง เอฟ หนึ่ง นะครับผมนะ Red Bull ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนซุ้มนักแข่งนะครับผมทุกคนโอ้โห ไอ้หนุ่มคนนี้ต้องแบบว่าขับรถเก่งแน่เลยอ่ะน้องๆดู นักคงนักข่าวช่างผมช่างภาพครับผมลุมล้อมกันเต็มเลยอ่ะ
Wow.
ส่วนใหญ่มันจะมีแต่รถแข่ง เอฟ วัน ว่ะทุกคนเฮ้ยลองขี่ได้ไหมวะ ปะโทมีแต่คันแรงๆนะครับผมเนี่ย My God เอ้า แก๊ง Free Fire อยู่โซนนี้ครับผมทุกคนเฮ้ยอหย่างวะน่ะมันขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นวะพี่หุ่นยนต์ เออสวัสดีครับมิสเตอร์เคลอันนี้เป็นงานของมิสเตอร์เคลเองหรือเปล่าครับเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากอ่ะ โอ้ใช่แล้วลักกี้คาหมุย I กำลังจะจัดงานแข่ง เอฟ วัน สุดมัน อยู่สนใจจะเข้าร่วมไหม มันแน่นอนอยู่แล้วอะครับมิสเตอร์เคล ระดับยอดนักซิ่งอย่างผมอะมันต้องมาลงแข่งอยู่แล้วของมันๆแบบเนี้ย การแข่งขันครั้งนี้พี่เพิ่มมันก็ต้องแบบว่า number one อยู่แล้วอะครับ เออโอ้โห <laughs> ด้านหลัง ด้านหลังมีไอ้ก้าด้วยครับผมมันจะมาวิดพื้นในงานแข่งรถทำไมวะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไปต่อยมวยนะเว้ย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองขับ เอฟ วัน สักคันหนึ่งดีกว่าครับผมนะ มิสเตอร์เคคงไม่ว่าอะไรพี่หรอกเออนี่ครับผม โอ้น้องๆดู อืม โอ้โหคือแบบพี่ไม่เคยขับรถแข่งแบบนี้มาก่อนเลยนะครับเนี่ย ขอลองสักรอบมึงนะมิสเตอร์เคล โอ้อย่างไวอะทุกคน อืมเหยียบแป๊บเดียวพุ่งเลยครับผมอ้าวพุ่งไปโดนเสา อ่านั่นนั่นนั่นโหน้องๆดูดิ คือแบบไวมากครับผมโอ้โห เหยียบนิดเดียวไปถึงดาวอังคาร <laughs> พี่อยากรู้ว่าแข่งกี่คันวะเนี่ยมันแน่นอนครับผมนะงานนี้ ไปเลยจ้าอู้เว้ย ขับยากอยู่นะครับเนี่ย รู้สึกว่ามันจะต้องแบบบังคับดีๆเวลาเลี้ยวอ่ะดูดิ โอ้โหน้องๆพี่ว่าไม่ง่ายนะครับผมงานนี้นะ นี่ดูทางตรงครับผม เหยียบแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ โอ้พระเจ้ามันเลยช่างเร็วได้เช่นนี้ โอ้โหดูดิ เฮ้ย เลี้ยวทีเสียหลัก
Nope.
รถไวจัด อ่าฮะ แต่รอบนี้สนามทำดีว่ะทุกคนนะมันจะมีแบบว่า มันจะมีที่กั้นทางครับทำให้เราไม่หลงทางนะ โอ้โหสุดยอดครับผมไปเลย ยาฮู โหมีลงอุโมงค์ด้วยครับผม พระเจ้าสุดๆไปเลย หืม สุดมันแน่ๆครับผมแต่การแข่งรถแบบเนี้ยพี่ว่ามันน่าจะแข่งหลายรอบนะผมนะ อาจจะมีประมาณสักสองสามรอบอะมันคงไม่ขับรอบเดียวหรอกนะครับ โอเคครับผมหูยมันจริงว่ะทุกคน คือตรงๆนะครับตอนนี้พี่เพิ่มอยากจะแข่งแล้วว่าเฮ้ย โอเคครับผมมิสเตอร์เคลผมว่าตอนนี้ผมพร้อมที่จะแข่งละจัดให้ผมหน่อยดิ เมื่อเราคุยกับมิสเตอร์เคลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเข้าร่วมการแข่งขันตรงนี้ครับผมทุกคนนี่วงขาวๆวงนี้นะผมไปเข้าไปเลยครับผมนี่เป็นไงน้องๆรถแข่งที่เราจะใช้นะครับผมโอ้โหอย่างสวยอ่ะ อ่าเราสามารถเลือกสีได้นะครับผมนี่ เอาเป็นสีอะไรดีเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับเพื่อความเท่อะ ว้าว แข่งสักสองรอบนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ครับผม น้องๆดู ดูนี่ผู้เข้าแข่งขันครับผมสิบเก้าคัน ไปเลยโอ้โห รถแข่งเยอะเกินนะครับผม พระเจ้าหลบไปน้องโอ้โหเหลือจัดเยอะจัดรถเยอะจัดบัมไปทีนึง หืม คือแบบแข่งกันสิบเก้ากันนะน้องๆพี่เพิ่มจะไหวไหมเนี่ย หลบไปครับผมอ๋อใจเย็นรถสะบัดรถสะบัดใจเย็น มาเลยแซงครับผม มาเลยแซงทางโค้งไอ้เพิ่มเอา พระเจ้าคนจะเยอะไปไหนโอ้โหดูดิเฮ้ยรถพี่หงายท้องทุกคน เออเออขอบใจมากที่ดันพี่ ไปต่อครับผมทุกคน หืม หวั่นไหวอยู่นะสิบเก้าคันน่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย มาเลยเฮ้ยที่หนึ่งแล้ว เฮ้ย <laughs> สิบเก้าคันตามพี่ไม่ทันนะบุ้ยคิดเอาแล้วกันอ๋อ ก็อย่างว่าครับนักแข่งระดับโลกพี่ก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอะ ทางตรงนี่พี่ชอบครับผมเหยียบไปเลย ไปเลยจ้า ผิวผิวตรงนี้เป็นโค้งเรียบร้อยครับผมสวยงาม ไปกันต่อดาพันเซล เหยียบเหยียบเลยครับผมนะทางตรง อ่าแล้วเราก็จะเจออุโมงค์พี่จำได้นะครับน้องๆดู แฟบเข้าอุโมงค์ภาพยังสวย ไปเลยจ้ายอดนักซิ่ง โอ้โห เราต้องแข่งสองรอบนะครับเนี่ยไม่มีใครตามพี่ทันเลยว่ะ ไปต่อครับผม แต่เราก็ระวังการชนให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราชนแรงมากๆเนี่ยตัวเราอาจจะกระเด็นออกนอกรถได้ครับผม
Okay.
ไปต่อไปต่อ เวลาเราได้ที่หนึ่งเราก็อย่าชะลอความเร็วครับอย่าชะล่าใจไปเราต้องรีบทำแต้มนะครับผม ดิฟแอนพ่อดิฟรอบนี้ชนว่ะ เหยียบให้มิดครับผม ตรงไปเลยลูกพ่อ อืมแว้นแว้น อุโมงค์อีกแล้วครับผม ลองใช้แบบว่ามุมมองนี้โอ้พระเจ้าสุดยอด สวยมากเลยนะพี่ว่าขับในอุโมงค์อ่ะ <laughs> แม่งมัวแต่โมครับผมชนเลย เอาชนะแล้วหรอ โอ้ย แบบว่าง่ายเกินเรียบร้อยครับผม และผู้ที่ชนะก็คือลักกี้คาเมล อยู่เก่งมากเอาชนะบอททางยี่สิบคนได้ ไอจะให้เงินรางวัลอยู่หนึ่งล้านบาท ก็ได้เงินหนึ่งล้านบาทชิวๆครับทุกคนแม่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะผมที่มาร่วมงานครั้งนี้ มาแล้วจ้าน้องชายยาฮู ถึงเลยครับผมบ้านของเรา บ้านแสนสุข จอดจอดไป แงนหมอบเข้าบ้าน อ๋อโห น้องๆดูดิ มาถึงไอ้ช้างแบบว่าแบบดีใจจัดอะครับ เต้นฉลองรับรถสีใหม่ เออแต่ว่าน้องโมโคนี่แบบไปเต้นบนหลังคาเลยเหรอเฮ้ยทำเกินไปหรือเปล่า ขึ้นเหนือไปดูหิ่งห้อยล้านนาถ่ายรูปคู่ต้นไม้ต้นใหญ่นี่มันช่างเพื่อใจเธอสวยกว่าใครดูบ้างไหม และก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรที่ทำให้ใจฉันสั่น
โอ้โหไอ้ช้างอารมณ์ดีเกิน
ชอบทำใจให้ฉันมันหวั่นจะเป็นเพราะเธอ
เออน้องๆพี่ลืมบอกไปครับผมว่าเจ้าเสือตัวเนี้ยมันมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับ นั่นก็คือมันสามารถจับโจรได้ครับผม เอ้าเดี๋ยวก่อนทุกคน ไอ้อดัมมันมายืนแต่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย แล้วพี่เสือพี่แบบว่าระแวงไอ้อดัมหรือเปล่า อย่าบอกนะครับว่าไอ้อดัมเป็นขโมยเนี่ยไอ้เสือมันเลยดูแบบว่าโมโหทุกคนเฮ้ย น้องเสือไอ้อดัมเป็นขโมยหรือเปล่า ไหนต่อยมันดิถ้ามันเป็นขโมยไอ้เสือต่อยมันดิ <laughs> เอ้า ไอ้อดัมเป็นขโมยทุกคน สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันจับขโมยได้นะครับผม โอ้ยไอ้อดัมมันมาขโมยมาม่าพี่อีกแล้วเนี่ยเลยว่ะทุกคน
ก็อาดัมหิวนี่นาแม่งไอเสือตัวนี้มันรู้ได้ไงวะ
ถ้าบ้านใครมาม่าเหลือก็บริจาคให้อดัมหน่อยนะครับผมโอ้มันชอบมาขโมยมาม่าบ้านพี่ว่ะ โอเคผมทุกคนคลิปนี้ก็มานี้ก่อนละกันนะผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยพี่จะพาน้องไปซื้อรถใหม่เว้ย ถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งจากเพจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ